โอ้ ตอนนี้โหมหนักว่าอาร์เซนอลครับใกล้จะปิดดีลคว้าตัวบิเตโยกองกลางของเกรมิโอในบราซิลนะครับอืเอ่ออันนี้เป็นรายงานข่าวจากตูโต้เมกาโต้ครับรายงานบอกว่าอาร์เซนอลตอนนี้ใกล้ปิดดีลคว้าตัวบิเตโยกองกลางชาวบราซิเลียนมาจากเกรมิโอนะครับผมอืม มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลครับมีแผนเสริมแข้งเพิ่มแม้เพิ่งทุ่มเงินคว้าตัวยูเรนทิมเบอร์คาฮาเวร์รวมไปถึงดีแคนไรท์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ไปแล้วล่าสุดครับมีรายงานบอกว่าเดอะกันเนอร์สอย่างอาร์เซนอลครับจ่อเซ็นสัญญากับบิเตโยครับด้วยค่าตัวราวๆ หกจุดแปด ล้านปอนด์แม้ว่าในตอนแรกอาร์เซนอลเนี่ยจะยื่นไปแค่ แปดจุดห้า ล้านปอนด์ก็ตามนะครับมีรายงานก่อนหน้านี้ว่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีอย่างบิเตโยเนี่ยอาจจะย้ายมุ่งหน้าไปเล่นที่อิตาลีโดยมีหลายทีมในกัลโช่เซเรียให้ความสนใจเขาแต่ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลจะเป็นทีมเต็งที่จะคว้าลายเซ็นเขาไปครอบครองณเวลานี้แล้วนะครับ บิเตโยอยู่กับเกรมิโอตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับลงเล่นให้สโมสรไปทั้งหมด ห้าสิบ นัดยิงได้ สิบเอ็ด ประตู ส่วนทางด้านของผู้อำนวยการกีฬาฟุตบอลของอาร์เซนอลอย่างเอดูครับหวังใช้ connection ของตัวเองในอเมริกาใต้โน้มน้าวในการเซ็นสัญญากับบิเตโยมาร่วมทีมให้ได้นะครับโอ้โห ตัวละครลับที่น่าจับตามองอย่าง บิเตโยนะครับ ดูสไตล์แบบบราซิเลียนจ๋าๆเลยนะครับทรงเดียวกับพวกคูตินโญ่เนม่าอะไรพวกนั้นนะครับตอนนี้ครับโอ้โหรูปร่างผอมเพรียวเลยนะครับดูแล้วน่าจะพลิ้วนะน่าจะได้นะครับถ้าเป็นข่าวจริงๆแบบนั้นเลยทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับนักเตะคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เหมาะกับสไตล์ปืนใหญ่อาร์เซนอลหรือเปล่าก็จัดมาให้วัยรุ่นจัดไปเลยครับผม